แล้วให้เธอทั้งหลายเข้าอยู่ตามรุกขมูลร่มไม้นี่เห็นไหมร่มไม้อย่างนี้ ในป่าในเขาตามถ้ำเงื้อมผาป่าช้าป่ารกชัฏที่แจ้งรองฟาง อันเป็นสถานที่บำเพ็ญสมณธรรมด้วยความสะดวก สบายปราศจากสิ่งก่อกวนทั้งหลายและให้ท่านทั้งหลายอยู่ และบำเพ็ญในสถานที่เช่นนั้นตลอดชีวิตเถิด นี่พระประเภทที่ ก้าวเดินตาม พระพุทธเจ้าทรงสอนมานี้ เหล่านี้อยู่ที่ไหนก็อยู่ในป่าท่านมัก จะอยู่ในป่าดังที่กล่าวมาแล้วนี้ สั่งสมอรรถธรรม เดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาชำระจิตใจของตน ที่เต็มไปด้วยกิเลสมาแต่เก่าก่อนนั้นให้ค่อยกระจายหายไปหายไปเอาธรรมชาล้างไปด้วยศีลสมาธิปัญญาเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาล้วนแล้วแต่เป็นการชะล้างสิ่งสกปรก ภายในจิตใจและเปิดจ้าขึ้นมาซึ่งธรรมทั้งหลายที่มีอยู่ภายในใจอันเดียวกันให้สว่างไสวขึ้นมา เมื่อชำระสาสางอยู่ไม่ถอยบำเพ็ญอยู่ไม่ถอยตามสถานที่ที่พระองค์ท่านประทานให้เรียบร้อยแล้วเช่นป่าเช่นเขาจิตใจที่มีความอับเฉา และได้รับความทุกข์ทรมานมามากขนาดไหนก็ตามเมื่อ มีธรรมชาล้างก็เป็นเหมือนน้ำดับไฟก็ค่อยสงบลงสงบลง จิตใจที่ว่าบุญขุ่นมัวไปด้วยกิเลสตัณหาก็ค่อยสงบเย็นด้วยอำนาจแห่งธรรมเป็น น้ำดับไฟจิตใจสงบเย็น เช่นผู้ภาวนาจะภาวนาพุทโธก็ได้ธัมโมสังโฆได้ทั้งนั้นแหละ ตามจริตนิสัยผู้ที่ก้าวเดินในเริ่มขั้นเริ่มแรกเอาภาวนาสติจับจิตอันนี้ให้ดีอย่าให้ไปคิดออกนอกลู่นอกทางความคิดความปรุงเป็นเรื่องทางของกิเลส จะออกไปขนขวายเอาฟืนเอาไฟมาเผาไหม้เรา สังขารคือความคิดปรุงออกมาจากอวิชชา อวิชชาปัจจยาสังขาราอวิชชาตัวดันออกมาให้คิดให้ปรุงตัวคิดตัวปรุงเป็นเรื่องของกิเลสออกว่านหา ทำงานเพื่อประโยชน์ของมันแต่เพื่อฟืนเพื่อไฟเผาไหม้ผู้ชอบคิดชอบปรุงอย่างนั้นไปเรื่อยๆท่านจึงสอนให้ระงับดับมันลงด้วยการภาวนา มีธรรมบทใดที่จะถูกกับจริตนิสัยของตน ให้เอาธรรมบทนั้นมาภาวนาเช่นพุทโธพุทโธสติให้ติดอยู่กับพุทโธพุทโธให้ติดอยู่กับจิตอย่าให้แยกจากกันกิเลสคือสังขารมันจะออกมาด้วยความคิดความปรุงดันเอาไว้ ไม่ให้มันเกิดสังขารไม่เกิดกิเลสก็ไม่เกิดมันจะหนาแน่นขนาดไหนเหนือสติปัญญาไปไม่ได้นะ สติจับติดไม่ยอมให้มันคิดขึ้นมา มันก็ไม่ไปสร้างฟืนสร้างไฟมาเผาเราได้ทีนี้จิตที่เป็นคำบริกรรมภาวนาคำบริกรรมนี่คือความคิดของธรรม ความคิดของกิเลสคิดอยากได้โน่นนั่นนี่อันนั้นดีอันนี้นี่ปรุงแต่งทั้งวันทั้งคืนนี่เป็นความคิดของกิเลสแต่ความคิดของธรรมมีพุทโธพุทโธ หรือธัมโมหรือสังโฆเป็นงานของธรรมประจำใจแล้วมีสติควบคุมไม่คิดสายแสไปข้างนอกจิตเมื่อไม่มีอะไรเข้ามารบกวนมีธรรมรักษาคือพุทโธหรือธัมโมสังโฆด้วยสติติดแนบอยู่นั้นแล้วกิเลสทั้งหลายที่จะเกิดขึ้นจากความคิดปรุงเกิดไม่ได้นะมันจะหนาแน่นขนาดไหนก็ตามเถอะเกิดไม่ได้กิเลสสติบังคับไว้ช่องนั้นแหละช่องที่มันจะขึ้นมาสติบังคับช่องไว้ไม่ให้มันปรุงทีนี้เมื่อไม่ปรุงจิตก็ไม่ถูกรบกวนจิตก็ค่อยสงบเย็นลงไปด้วยอำนาจแห่งคำบริกรรมที่เป็นงานของธรรมแล้วสติธรรมติดแนบอยู่นั้นจิตค่อยสว่างไสวขึ้นมาสงบเย็นขึ้นมาเย็นขึ้นมาเรื่อยเพราะกิเลสไม่ออกมา ทำงานไม่มารังควานจิตสงบเย็นเรื่อยแล้วติดแนบกันไปเรื่อยๆจิตก็ยิ่ง สงบร่มเย็นแล้วสง่างามขึ้นมาขึ้นมา สังขารที่เป็นสมุทัยมันเกิดไม่ได้ เพราะเรื่องสังขารฝ่ายมากได้แก่คำบริกรรมตีไว้ตีไว้นี่ละคนตั้งรากฐานได้ผู้ภาวนาตั้งที่ตรงนี้อย่าไปตั้งที่ตรงไหนนะขอให้มีสติให้ดี ตั้งสติให้ดี สตินี้เป็น เครื่องต้านทานกิเลสตัณหาประเภทต่างๆได้เป็นอย่างดี มันจะหนาแน่นกันมาขนาดไหนก็ตามนะ พ้นสติไปไม่ได้สติจะเอาได้ให้อยู่ในเงื้อมือไม่สงสัย นี่การฝึกหัดภาวนาท่านฝึกหัดอย่างนี้อยู่ในป่าในเขาที่ไหนท่านฝึกหัดเบื้องต้นเป็นอย่างนี้พอฝึกหัดอยู่ไม่อยู่ไม่ถอย รักษากั้นกลางจิตไว้ให้ดีไม่ให้กิเลสตัวสังขารเป็นสำคัญ มายุแย่ก่อกวนประเภทต่างๆและอยากคิดอยากปรุงอย่าปล่อยให้มันคิดให้บังคับไว้ด้วยสติ ไม่นานจิตจะค่อยสงบตัวพอสงบตัวแล้วเราบังคับด้วยวิธีนี้ตลอดไปเรียกว่าบำรุงรักษาตลอดไป จิตจะสง่างามขึ้นเรื่อยเรื่อยเรื่อยทีนี้เห็นความแปลกประหลาดอัศจรรย์ขึ้นมาภายในจิตในขณะเดียวกันก็เห็นความชั่วช้าลามกความเป็นพิษเป็นภัยจากกิเลสตัวมันคิดมันปรุงมันชอบคิดชอบปรุงในเรื่องต่างๆไม่หยุดไม่ยั้งนั่น มันก็สงบตัวเข้ามาธรรมก็ได้ก้าวออกไปนี่แหละฐานตั้งของจิตที่จะให้เกิดความสงบร่มเย็นจนจิตเป็นสมาธิคือความแน่นหนามั่นคงได้จากสติทั้งนั้นแหละให้ตั้งให้ดีบรรดาพระที่พระลูกพระหลานอยู่ใน ที่ฟังเทศอยู่ในเวลานี้ก็ดีประชาชนก็เป็นคนเหมือนกันเสาะแสวงหาความดีงามแสวงหาอาถรรพ์ธรรมเช่นเดียวกันให้นำไปประพฤติปฏิบัตินี่ฐานเบื้องต้นที่จะตั้งจิตได้ตั้งอย่างนี้นะ ต่อจากนั้นไปแล้วจิตก็สง่างามขึ้นเรื่อยเพราะได้รับการบำรุงรักษาอยู่เสมอ พอหลังจากนั้นแล้วจิตแน่นปึงเลยนะจิตเป็นสมาธิแน่นปึงไม่อยากคิดอยากปรุงแต่ก่อนอยากคิดอยากปรุงเป็นบ้าไปเลยนะที่พอจิตสงบแล้วไม่อยากคิดอยากปรุงนั่งอยู่กี่ชั่วโมงก็เพลินอยู่ในความรู้อันเดียวที่เด่นอยู่ภายในจิตนี่เรียกว่าจิตสงบไม่มีกิริยาการใดแสดงมาจากจิตนั่นเลยขณะที่จิตคิดแต่ละ ขณะยิบยับยิบยังรำคาญ นั่นแต่ก่อนอยากคิดอยากปรุงที่เวลาจิตได้รับความสงบแล้วความคิดนี้เลยกลายเป็นเรื่องรำคาญไปนั่น แล้วก็เพลินอยู่ในความสงบเย็นใจนั่งอยู่กี่ชั่วโมง โลกอันนี้เหมือนไม่มีนะ <coughs> คือมันไม่ออกไปคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้มาออกอยู่ในความสงบความสงบคือใจที่สงบตัวนี้แล้วเพลินนะเพราะฉะนั้นผู้ภาวนาจึงมักติดสมาธิ ถ้าสมาธิแน่นหนามั่นคงมักจะติดในสมาธินั้นไม่อยากออกทางด้านปัญญาซึ่งเป็นความคลี่คลายกิเลสฆ่ากิเลส สมาธินี้ไม่ใช่ทำฆ่ากิเลสเป็นคำที่ตีกิเลสตะล่อมเข้ามาปัญญาฟาดฟันหั่นแหลกกิเลสนี่เป็นขั้นขั้นอย่างนี้จากนั้นก็ก้าวออกทางด้านปัญญาพินิจพิจารณาเรื่องธาตุเรื่องขันธ์ตะกลละกายทั้งเขาทั้งเราเป็นกฎอนิจจังทุกขังอนัตตาอสุภะอสุภังป่าช้าผีดีป่าช้าผีแห้งมันอยู่ในเขาในเราเต็มสมบูรณ์ด้วยกัน ปัญญาออกใช้ในทางนี้แล้วก็คลี่คลายไปคลี่คลายไปนี่แหละที่นี่ปัญญาจะพาก้าวเดินให้ถึงความพ้นทุกข์สติเป็นผู้ตีตะล่อมกิเลสตัวยุ่งเหยิงวุ่นวายนั้นเข้ามาแล้วปัญญาคลี่คลายมาฆ่าไปโดยลำดับทีนี้เพลิน ออกจากสมาธิที่แต่ก่อนเพลินในความสงบ จากหลังจากนั้นปัญญาออกก้าวเดินเลยเพลินทางด้านปัญญาเพลินฆ่ากิเลสเพลินฆ่ากิเลสเรื่อยเรื่อยเรื่อย จนกระทั่งได้ยับยั้งเอาไว้ลงปัญญาได้ทำงานมันเห็นทางจริงๆเห็นทางพ้นทุกข์เบิกกว้างออกไปเบิกกว้างไปเพลิน จนลืมหลับลืมนอนกลางคืนนอนไม่หลับเพลินในการฆ่ากิเลสในการเบิกทางออกไปเพื่อความพ้นทุกข์เพลินตลอดเวลานั่งภาวนาก็เป็นอีกอย่างหนึ่งก็เป็นภาวนานอนเพื่อจะให้หลับไม่ยอมหลับ จิตใจที่เพลินต่อการฆ่ากิเลสนี่จะทำงานอยู่บนหัวใจของเราร่างกายก็เหมือนฟืนทั้งท่อน มันทิ้งอยู่งั้นโดงั้นแต่จิตทำงานอยู่ภายในสุดท้ายก็ มันไม่หลับเพราะจิตทำงานกับฆ่าฟันหันแหลกกับกิเลสอยู่ไม่หยุดไม่ถอยภายในใจนั่นแหละนี่เรียกว่าเวที ฆ่ากิเลสอยู่ที่ใจกิเลสกับธรรมฟัดกันฟัดกันสุดท้ายก็แจ้งกลางวี่กลางวันขึ้นมามันยังไม่ยอมนอนอีกนะเพลินในการฆ่ากิเลส นี่แหละความเพลินของจิตที่เห็นทางพ้นทุกข์โดยลำดับแล้วลืมหลับลืมนอนลืมทุกสิ่งทุกอย่างไปหมดนี่ความเพลินเพื่อความพ้นทุกข์ต้องได้บังคับเอาไว้บังคับยับยั้งเข้าสู่สมาธิ สมาธิเป็นความสงบอารมณ์ สั่งสมกำลังไว้เพื่อทางด้านปัญญาเบิกกว้างออกไปเพื่อแก้กิเลสได้อย่างคล่องตัวคล่องตัว ทำทั้งสองประเภทนี้ให้ก้าวเดินเสมอกัน เวลาปัญญาออกก้าวเดินเต็มกำลังความสามารถมันจะรู้สึกมีความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าในหัวอกของเรานี่แหละ เพราะสังขารปัญญาก็เป็นสังขารแต่เป็นสังขารฝ่ายมากฝ่ายแก้กิเลส สังขารอันหนึ่งเป็นสังขารสมุทัย เป็นการสังขารที่สั่งสมกิเลสและกองทุกข์ขึ้นมาเผาเราแต่สังขารฝ่ายมรรคนี้เพื่อแก้กิเลสแต่เวลาสังขารนี้ใช้ไม่รู้จักประมาณกิเลสสมุทัยเข้าแทรกได้เพราะงั้นท่านจึงให้เข้าพักในสมาธิ เวลาพักสมาธิอย่าไปยุ่งเหยิงวุ่นวายกับเรื่องปัญญาจะออกหนักเบามากน้อยเท่าไหร่ให้หยุดทั้งหมด แล้วนำจิตเข้าสู่สมาธิ จิตที่เคยเป็นสมาธิอย่างแน่นหนามั่นคงแต่เวลาเพลินกับทางด้านปัญญาแล้วลืมตัวนะยังมาตำหนิสมาธิอีกด้วยว่าสมาธินี่มันนอนตายอยู่เฉยไม่ได้แก้กิเลสแก้กิเลสด้วยปัญญาต่างหากทีนี้ก็จะเพลินทางด้านปัญญาจนลืมหลับลืมนอนเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า ไม่ยับยั้งนี่ก็ผิดจึงต้องยับยั้งเข้ามาหาสมาธิถึงสมาธิจะนอนตายเฉยแต่สมาธิก็เป็นที่พักจิตพักงานเช่นเราหลับเรานอนเรารับทานอาหารให้มีกำลังวังชาถึงจะเสียเวลาไปก็ตาม สิ่งที่เรามาบำรุงร่างกายเช่นการรับทานอะไรเราซื้ออะไรอะไรมารับทานเอาสุดสิ้นเปลืองไปก็ตามแต่สิ้นเปลืองไปเพื่อสั่งสมกำลัง ในงานต่อไปเอาพักสมาธินี่พูดให้บรรดาพระลูกพระหลานทุกคนฟังให้ดีนะ พักในสมาธิคือเวลามันเพลินทางด้านปัญญาจริงๆแล้วสมาธิมันจะไม่เอานะมันถือว่านอนตายเฉยๆไม่เกิดประโยชน์เกิดทางด้านปัญญาต่างหากมันก็จะหมุนทางด้านปัญญาจนไม่รู้จักประมาณเพราะฉะนั้นจึงย่นเข้ามาหาสมาธิให้พัก มันจะตายได้นะพักสมาธินี่พักสมาธิมันก็จะไม่อยู่นะแต่ก่อนเก่งทางสมาธิแน่นหนามั่นคงแต่เวลาปัญญามีกำลังมากแต่กล้ายิ่งกว่านี้แล้วอำนาจของปัญญามีแต่จะหมุนออก โดยถ่ายเดียวจึงต้องหักเข้ามา หักเข้ามาด้วยวิธีการใดถ้ากำหนดให้อยู่เฉยๆมันไม่อยู่มันจะเพลินกับทางด้านปัญญามันจะพุ่งออกตลอดเอาคำบริกรรมเข้ามา เอาเราเคยใช้บริกรรมคำใดเช่นพุทโธพุทโธเป็นต้นให้นึกอยู่กับพุทโธคำเดียวไม่ต้องไปเกี่ยวกับทางด้านปัญญาประเภทใดทั้งนั้นให้อยู่กับพุทโธพุทโธสติติดแนบอยู่นั่นอีกเหมือนกันจนกระทั่งพุทโธติดแนบกับจิตแล้วจิตก็จะสงบลงไปพอจิตสงบเย็นลงไปนี่เหมือนถอดเสี้ยนถอดหนามเพราะเราปล่อยงานปล่อยการทั้งหลายเข้ามาพักตัว เรื่องสติปัญญาเป็นการทำงานพอหักจากสติปัญญาเข้ามาสู่ความสงบเรียกว่ามาพักผ่อนตัวเองแล้วก็เป็นเหมือนว่าถอดเสี้ยนถอดหนามออกจากจิตใจ มีความสะดวกสบายในเวลานั้นเอา ให้อยู่ในนั้น ถึงสบายขนาดนั้นก็ตามนะจิตมันยังจะออกนะจะออกทางด้านปัญญาต้องเอาสติบังคับไว้ให้อยู่ในความสงบ จนกระทั่งมีกำลังวังชากระปี้กระเป๋ารู้ภายในจิตชัดเจนว่าทีนี้จิตมีกำลังจากสมาธิแล้วแล้วก็ปล่อยพอปล่อยนี่มันจะผึงทางด้านปัญญาเลยเอาปล่อยที่นี่ไม่ต้องมาห่วงสมาธิ ฟาดลงปัญญา ให้มันขาดสะบั้นทันแล้วกายพี่เคยพิจารณาทาง ปัญญาวิปัสสนาทางด้านไหนเรื่องธาตุเรื่องขันธ์ตะกลตะกายจนกระทั่งถึงอารมณ์ดีชั่วต่างๆปัญญาจะตามไปหมดนั่นแหละนี่เรียกว่าทางด้านปัญญา จากนั้นถ้ามันเหน็ดเหนื่อยแล้วก็ให้ทำอย่างเก่า ไม่อยากเข้าสมาธิก็ตามต้องเข้าไม่เข้าไม่ได้ หากเข้ามาเอาพุทโธบังคับถ้าบังคับโดยความคิดเฉยๆไม่ได้นะเอาอำนาจแห่งปัญญามันจะฉุดลากออกไปทันทีทันทีถ้าเอาสมาธิบังคับเอาคำบริกรรมบังคับสติบังคับไว้นะปัญญาก็ไม่ทำงานให้อยู่กับสมาธินี้จนกระทั่งมีกำลังกระปี้กระเป๋าเหมือนถอดเสี้ยนถอดหนามนะเวลาจิตเข้าสู่สมาธิเต็มที่แล้วเหมือนถอดเสี้ยนถอดหนามสะดวกสบายลื่นเริงบันเทิงภายในจิต จากนั้นออกทางด้านปัญญานี่ก็เพลินไปอีกทางหนึ่งฆ่ากิเลสฆ่ากิเลสเรื่อยไปนี่วิธีการบำเพ็ญเพื่อมรรคเพื่อผลมรรคผลนิพพานอยู่กับตัวของเราผู้บำเพ็ญเราจะไปหาตามดินฟ้าอากาศฟ้าแดดดินลมต้นไม้ภูเขาทั่วแดนจักรวาลเราจะไม่เห็นกิเลสกับธรรมว่าอยู่ที่ไหนเลยแต่เรามาพิจารณาทางด้านภาวนาของเรานี้เราจะได้เห็นชัดเจนทั้งกิเลส อยู่ภายในจิตใจของเรายุบย่อไปขนาดไหนรู้ธรรมกระจายไปตีกิเลสขาดสะบั้นไปมากน้อยรู้อยู่ที่ใจที่ใจนี่มันหนักแน่นอยู่ที่นี่นี่แหละการภาวนาให้ลูกให้หลานผู้ปฏิบัติทั้งหลายยืดไปปฏิบัตินะคำพูดนี้ไม่ผิด เราได้ผ่านมาแล้วทั้งนั้นแหละ ไม่ผิดสอนอย่างแม่นยำเลยทีเดียว จากนั้นก็ออกทางด้านปัญญาพิจารณาพอเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าแล้วให้เข้าสมาธิ พัดเปลี่ยนกันทำแต่เวลาเข้าสมาธิให้เป็นสมาธิล้วนๆอย่าให้ปัญญาเข้ามาสอดแทรกมารบกวนกันไม่ถูก นี่เวลาสมาธิเป็นสมาธิพอออกจากสมาธิแล้วออกทางด้านปัญญาไม่ยุ่งกับสมาธิเพราะมันไม่อยากยุ่งอยู่แล้วมันก็ยิ่งหมุนทางด้านปัญญาก้าวไปก้าวไปก้าวไป สุดท้ายดังที่เคยพูดที่ว่าอ่านหนังสือไป ความส่วนใหญ่หนัก จิตใจนี้อยากไป นิพพาน สวรรค์นิพพาน ส่วนใหญ่เชื่อ บาปบุญนรกสวรรค์นิพพานมีจริงๆเหรอนี่คือส่วนย่อยของกิเลสมันไปแบ่งสรรปันส่วนออกมาจากความเชื่อมั่นของเรา ในความถูกต้อง แห่งมรรคผลนั้นๆมันจะไปมาแบ่งออกมาแล้วก็ไปพูดย่อๆว่าอ่านไปถึงนิพพานนิพพานมีจริงๆเหรอนั่นเห็นไหมล่ะ ส่วนใหญ่เชื่อแล้วเชื่อนิพพานส่วนย่อยมันว่านิพพานมีจริงเหรอนี่มันไปแบ่งเอานะ มันไปแบ่งให้เบาความเชื่อถือแล้วกำลังวังชาที่จะก้าวเดินเพื่อปณิพพานให้ด้อยลง นี่มันก็ทำให้ด้อยลงได้ทีนี้เมื่อได้ยินได้ฟังจากครูอาจารย์ แล้วจิตใจแน่นหนามั่นคงในมรรคผลนิพพาน ไอ้ส่วนที่มันมาขอแบ่งเอานั้นหายหน้าผายหน้าไปปฏิบัติตนเข้าไปเรื่อยการรับรองมรรคผลนิพพานก็รับรองอยู่ที่นี่แหละที่วิปัสสนาดังที่กล่าวนี้ปฏิบัติเข้าไป จิตใจมันเอื้อมเรื่อยเอื้อมเรื่อยเอื้อมเรื่อยบืนเรื่อยไม่มีถอยเป็นกับตายไม่มีคำว่าถอยเห็นโทษเต็มหัวอกแล้วเห็นเรื่องกิเลสตัณหาที่พาให้เราจมใน กองทุกข์วัฏจักรวัฏวนนี้ที่นี้ธรรมนี้เป็นวิวัฏจักรหมุนออกหมุนออกทีนี้เมื่อหมุนออกแล้วหมุนตลอดไม่มีคำถอยและสุดท้ายก็ว่านิพพานอยู่ชั่วเอื้อมนั่นแต่ก่อนว่านิพพานมีหรือไม่มีหนาที่พอถึงทำขั้นนี้แล้วมีหรือไม่มีไม่สนใจนิพพานอยู่ชั่วเอื้อมชั่วเอื้อม จับบุดวิดบุดวิดคว้าผิดคว้าถูกบุดวิดบุดวิดเห็นไหมล่ะนี่แหละอำนาจที่ความพ้นทุกข์มันอยู่กับหัวใจเรา นิพพานก็คือความพ้นทุกข์นี่มันอยู่ในที่เดียวกันเพราะฉะนั้นจิตใจของเรามันจึง นิพพานเหมือนอยู่ชั่วเอื้อมบุญวิดให้หลุดพ้นเดี๋ยวนี้ให้หลุดพ้นเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไปเลยนั่นเป็นอย่างนั้นพอเข้าถึงจุดแล้วก็ผางเลยแล้วนิพพานอยู่ชั่วเอื้อมหรือไม่เอื้อมไม่สนใจ เต็มหัวใจแล้วถามหาอะไรถามหานิพพาน นี่เมื่อเข้าถึงแล้วหมดเองเดี๋ยวนิพพานมีจริงเหรอต่อจากนั้นมาก็นิพพานอยู่ชั่วเอื้อมเชื่อมั่นเข้าไปมากผางเข้าไปถึงนั้นแล้ว นิพพานมีหรือไม่มีหายสงสัยสว่างจ้าครอบโลกธาตุนั่น